ก่อนหน้านี้ตกเป็นประเด็นใหญ่ที่ชาวเผือกทั้งหลายต่างอุ๊ยกันสนานเมื่อทางด้านเพจดังได้ออกมาแฉยับว่าอดีตเดอะเฟสมีอะไรกับผัวชาวบ้านแล้วขู่เอาเงินเขา เขาคือผู้ชายและผู้ชายไม่มีเงินมันเรียกเป็นแสนพอไม่ให้เงินมันก็เลยทักหาเมียผู้ชายผู้ชายก็เลยยอมเมียผู้ชายก็เลยจะฟ้องกูจะ crazy กับเคสนี้มากท่ามกลางชาวเน็ตนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์สนานและต่างโยงไปที่มิ้นท์พุทธิดาหรือมิ้นท์เดอะเฟซ3นั่นเองค่ะต่อมานะคะทางด้านมิ้นท์ก็ทนไม่ไหวได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยการแชร์ข้อความจากเพจดังกล่าวพร้อมแคปชั่นว่าถ้าไม่ร้ายเธอจะหยุดเร็วไหมฉันเคยหลอกเงินใครปะมีแต่ช่วยเหลือแต่แฟนเก่าฉันทำแบบนี้ค่ะเลิศเลิศมึงบุกเข้ามาเอากูถึงบ้านกูเนี่ยกูฟ้องเมียทำอะไรไม่ได้จ้างเพจมาด่ากูค่ะโคตรเทเลยแกงานนี้นะคะเพจดังกล่าวก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเปิดแล้วหรอตอนแรกปิดบุกเข้ามาก็เลยจะจุดเลยมึงเลิศเนาะและนี่ไม่มีใครจ้างกูค่ะสตินะคะเขารู้ตลอดว่าเขามีเมียและมัน3รอบแล้วแค่รอบที่4หนูไม่ได้เงินแสนเลยส่งไปขู่เมียเขาโดนฟ้องมาไม่คุ้มนะหนูล่าสุดนะคะสาวมินก็ได้เดินทางเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยการโพสต์ภาพสถานีตำรวจพร้อมแคปชั่นว่าใครอยากด่าด่าได้เลยนะไม่มีอะไรจะเสียแล้วความจริงยุติธรรมเสมอเรื่องจริงมีแค่คนสองคนเท่านั้นที่รู้ไม่ควรตัดสินใครแค่ฟังความข้างเดียว